สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่วงนี้บ้านเราหน้าร้อนนี่ร้อนมากเลยนะครับ ตับแลบกันเลยทีเดียว ออกไปนอกบ้านไม่ได้เลยช่วงนี้ ทำให้เกิดปัญหานะครับ เรื่องของค่าไฟแพง หลายคนบ่นกันจังเลย ค่าไฟแพง ค่าไฟแพง ไหนจะเรื่องของการคิดอัตราค่าไฟฟ้าแบบก้าวหน้า หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการคิดแบบขั้นบันได เมื่อเร็วๆนี้นะครับ การไฟฟ้าก็ออกมาแจ้งบอกว่า เดี๋ยวจะมีการลดค่าไฟฟ้าให้ บางคนก็จะได้รับสิทธิ์ใช้ไฟฟ้าฟรี แต่มีเงื่อนไขว่าสำหรับคนที่ใช้ไฟนะครับ ขนาด ห้า แอมป์ หรือเป็นผู้ใช้ไฟฟ้าประเภท หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ชาวบ้านทั่วไปก็งง อะไรฟะ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง คืออะไร ทำไมไม่พูดให้มันง่ายๆ ให้คนมันเข้าใจง่ายๆวะ ทำไมจะต้องทำให้งงในงงด้วย ไม่ต้องงงครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกัน ว่าไอ้ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง อะไรพวกเนี้ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วเราเองเป็นผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทไหนกันแน่ มาดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาดูการไฟฟ้าก่อน ว่าเขาแบ่งประเภทของผู้ใช้ไฟอ่ะออกเป็นหลายๆประเภทนะครับ อย่างเช่นประเภทที่หนึ่งก็เป็นบ้านที่อยู่อาศัย ประเภทที่สองเป็นพวกกิจการขนาดเล็ก ประเภทที่สามกิจการขนาดกลาง ประเภทที่สี่กิจการขนาดใหญ่ ซึ่งเขาก็จะมีแบ่งเป็นย่อยๆไปอีกหลายประเภทนะครับ ประเภทที่ห้าที่หกที่เจ็ดก็มีเหมือนกัน แต่วันนี้เราจะมาลงลึกนะครับ เจาะลงไปที่ประเภทที่หนึ่ง ซึ่งเป็นประเภทของบ้านที่อยู่อาศัยกัน ประเภทที่หนึ่งนะครับ ก็แบ่งย่อยเป็นอีกสามตัว เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง และ หนึ่งจุดสาม ซึ่งแต่ละตัวนั้นก็จะมีรายละเอียดต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวแรกกันก่อนว่า เอ๊ะ หนึ่งจุดหนึ่ง นั้นมันคืออะไร ประเภท หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เขาจะดูที่ขนาดมิเตอร์เป็นหลัก คือขนาดมิเตอร์ต้องไม่เกิน ห้า แอมป์ และเพื่อนๆจะต้องใช้ไฟไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยติดต่อกันเกิน สาม เดือน สมมุตินะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆใช้ไฟอยู่เป็นช่วงของหน้าหนาว ก็อาจจะใช้ไฟแค่ หนึ่งร้อย หน่วย หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วย หนึ่งร้อยสามสิบ หน่วย ซึ่งไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย เพื่อนๆก็จะเป็นผู้ใช้ไฟฟ้านะครับ ประเภท หนึ่งจุดหนึ่ง พอเข้าหน้าร้อนปุ๊บ อ้าว เพื่อนๆต้องเปิดแอร์ด้วยนะครับ ใช้ไฟมากขึ้น ค่าไฟเพื่อนๆนะครับ อย่างเช่น กุมภาก็กระโดดมาแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ มีนา หนึ่งร้อยห้าสิบ เมษา หนึ่งร้อยหกสิบ เมื่อเพื่อนๆนะครับ ใช้ไฟฟ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยติดต่อกัน สาม เดือน จาก หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ จะถูกเปลี่ยนมาเป็น หนึ่งจุดสอง อัตโนมัติทันที ซึ่งหมายความว่าตัวค่าไฟต่อหน่วยมันจะแพงขึ้น แต่ถ้าสมมุติว่าหมดหน้าร้อนนะครับ อ่า พอมาถึงหน้าฝน อากาศไม่ค่อยร้อนแล้ว เพื่อนๆก็ใช้ไฟน้อยลง อย่างเช่นเดือนมิถุนา จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ลดลงมาเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรกฎา สิงหาก็ไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยเหมือนกัน เมื่อเพื่อนๆใช้ไฟฟ้านะครับ ไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยติดต่อกัน สาม เดือน จากที่เพื่อนๆถูกย้ายไปเป็น หนึ่งจุดสอง ใช่ไหมครับ ก็จะถูกกลับมาที่เดิมก็คือเป็นผู้ใช้ไฟฟ้าประเภท หนึ่งจุดหนึ่ง เหมือนเดิม ซึ่ง ก็จะได้ใช้ไฟฟ้านะครับ ในอัตราที่ถูกลงนั่นเอง ต่อมาจะเป็นประเภท หนึ่งจุดสอง นะครับ ตัวนี้ก็คือดูเรื่องของมิเตอร์เป็นหลักเหมือนกัน ก็คือสำหรับคนที่ใช้ไฟฟ้านะครับ ตัวขนาดมิเตอร์มากกว่า ห้า แอมป์นะครับ จะเป็น หนึ่งจุดสอง ทันที และ คนที่เคยอยู่ หนึ่งจุดหนึ่ง ใช้ไฟฟ้า เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อเดือนติดต่อกัน สาม เดือน ก็จะถูกขยับมาเป็น หนึ่งจุดสอง เช่นเดียวกันครับ อีกตัวนะครับเป็น หนึ่งจุดสาม ซึ่งตัวนี้นะครับแรงดันไฟจะสูงขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่ง แล้วก็จะคิดราคาไฟที่แตกต่างกันตามช่วงเวลาด้วยครับ เช่น เก้าโมงเช้าถึง สี่ทุ่มของวันจันทร์ถึงวันศุกร์ คิดอีกเรทหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับก็คิดอีกเรทหนึ่ง ซึ่งอันนี้เพื่อนๆก็สามารถดูรายละเอียดได้นะครับ มาดูบิลค่าไฟฟ้ากันครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นตัวอย่างของผมเองนะครับ ตรงที่ผมวงสีน้ำเงินไว้นะครับ ทำให้รู้ว่าผมเป็นผู้ใช้ไฟฟ้าประเภท หนึ่งจุดสอง ซึ่งก็มาจากว่ามิเตอร์ของผมนั้นนะครับ ขนาดมันเกิน ห้า แอมป์ ทำให้ผมเป็นผู้ใช้ไฟฟ้าประเภท หนึ่งจุดสอง ตัวอย่างต่อมานะครับ เป็นของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ตรงที่ผมวงสีแดงไว้ครับ ประเภทกลายเป็น หนึ่ง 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 ห้า อ้าว ทำไมมีตัวเลขตั้งสี่ตัว แล้วมันจะ ทำให้งงเข้าไปใหญ่ไหมครับ แล้วทำไมไม่ทำให้เหมือนกัน ของการไฟฟ้านครหลวงมีแค่สองตัวเลขสองตัวเอง จะทำให้มันแตกต่างกันทำไมวะเนี่ย งงไปอีก อ้าว งั้นเดี๋ยวมาดูตารางเปรียบเทียบกันครับ มาดูตัวนี้ดีกว่าครับเพื่อนๆ เพื่ออธิบายให้เข้าใจ อย่างตัวเลขสี่หลักใช่ไหมครับ ให้เพื่อนๆดูแค่สามหลักพอนะครับ หลักแรกก็คือเลขหนึ่ง เลขหนึ่งก็หมายความว่าอยู่ในประเภทที่หนึ่ง ก็คือเป็นประเภทที่อยู่อาศัย แล้วก็ สองตัวถัดมานะครับ หนึ่ง หนึ่ง ก็คือเป็นประเภท หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือขนาดไม่เกิน ห้า แอมป์ ถ้าเป็น หนึ่ง หนึ่ง สอง ก็คืออยู่ในประเภท หนึ่งจุดสอง นะครับ ก็คือขนาดเกิน ห้า แอมป์ขึ้นไป แบบนี้จะทำให้เราดูแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายก็ไม่ต้องไปสนใจก็ได้ครับ เดี๋ยวจะทำให้เรางงเข้าไปกันใหญ่ อันนี้เป็นตารางสำหรับในการเปรียบเทียบนะครับ เป็นไงบ้างครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว รู้สึกหายหายงงมากขึ้นไหมครับ หรือทำให้งงหนักกว่าเดิม <laughs> นี่ผมก็ พยายามจะอธิบายไปแล้วนะครับ ก็มีเนื้อหาดีๆอะไรก็มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ